สวัสดีครับ สมาชิก TRADERIDER ดอท คอม นะครับ รวมถึงสมาชิก Channel นี้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาต่อในเรื่องการ add นะครับเครดิตหรือบัตร debit card กับทาง Skrill กันนะครับ หลังจากวิดีโอก่อนหน้านะครับ เราได้สาธิตวิธีการเปิดบัญชี Skrill ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่วิธีการ add บัตรเครดิตหรือบัตร debit card เข้าไปกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านจะต้องล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บของ Skrill ก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกตรงที่ Card and Bank Account นะครับเมื่อคลิกมาแล้วจะมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้ให้คลิกเข้าไปที่ Add Credit or Debit Card นะครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับจะมาหน้านี้นะครับ ที่ให้กรอกเลขนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขหน้าบัตรของเรานะครับ บัตรเครดิตหรือเดบิตที่เราต้องการนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้ของทาง K-Cyber นะครับ หรือ K-Card Shopping นะครับ มันเป็นของกสิกรไทยนะครับ มันจะเป็นข้อดีก็คือมันจะค่อนข้างมีความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเลขหน้าบัตรอะไรได้อยู่ทุกเมื่อนะครับ หรือหากท่านไม่มีก็ใช้บัตรที่ท่านมีก็ได้นะครับ ตามที่ท่านสะดวกนะครับ ตรง card number ตรงนี้ครับ ให้กรอกหมายเลขหน้าบัตรเลยนะครับ กรอกลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นวันหมดอายุของบัตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเดือนนะครับ เดือนอะไร ก็ดูที่หน้าบัตรเลยนะครับ ใส่เลขเข้าไป แล้วก็ปีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น security code นะครับ security code ตรงนี้นะครับ จะเป็นเลขสามตัวด้านหลังบัตรนะครับ สามตัวท้ายนะครับ เลข ซี ซี วี ครับ ลองดูนะครับ หลังบัตรมันจะมีอยู่นะครับ ให้กรอกเข้าไปนะครับทีนี้เมื่อกรอกเสร็จนะครับ ให้เรากด save นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปกันนะครับทีนี้นะครับ หลังจากเรากด save แล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ step หนึ่งนะครับ verify your card นะครับ verify your card นะครับ มันจะแจ้งนะครับ ให้เราทราบว่าตรงนี้นะครับนะครับ how it work เนี่ยก็คือว่ามันจะ random นะครับ หักเงินจากบัตรของเราออกไปนะครับ ในจำนวน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สองจุดเก้าเก้า นะครับ เป็นหน่วยยูโรหรือน่าจะเป็นหน่วยยูโร ยู เอส ดี ประมาณนี้นะครับ เป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับ มันจะ random หักของเราไปนะครับ เมื่อนะครับเรายอมรับนะครับ ยินยอมก็ให้คลิกคำว่า debit amount and verify นะครับ คลิกไปหน้าถัดไปกันครับ นะเมื่อคลิกแล้วนะครับ ทีนี้จะมาที่ step สองนะครับ ก็คือจะแจ้งว่าในหนึ่งภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ให้เราทำการเช็คนะครับ statement ของการ์ดนะครับ ของบัตรเราที่เรา add เข้าไปนะครับ ว่าโดนหักเงินไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็คือให้เราโทรไปหาธนาคารนะครับ โทรไปหาธนาคารเท่านั้นครับ โทรไปสอบถามว่าทาง Skrill เนี่ยได้หักเงินจากบัญชีเราไปเท่าไหร่ เป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ให้จดหมายจำนวนเงินนั้นมานะครับ ให้ถูกต้อง เพราะว่าเราจะต้องเอาตัวเลขนั้นนะครับ เอามากรอกในช่องยืนยันข้อมูลอีกรอบหนึ่งกับทาง Skrill นะครับ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของบัตรจริง ๆ นะครับสำคัญเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ห้ามเราคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเองเด็ดขาดนะครับ เราต้องโทรไปสอบถามธนาคารเท่านั้นนะครับ ว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ทศนิยมอะไรก็ใส่ให้ครบถ้วนด้วยนะครับ จดไว้ให้ครบนะครับอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ close นะครับ close ไป เดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปกันนะครับครับ ทีนี้นะครับตรงด้านหน้า Skrill ของเรานะครับ ในเมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ ตรงหน้า Card and Bank Account นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ข้อมูลว่ามีบัตรที่เรากด add เข้าไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ finish นะครับ ก็คือตรง finish verification นะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นที่ที่เราจะต้องคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะมาที่หน้านี้นะครับ เป็นช่องให้เรากรอกจำนวนเงินนะครับ ที่เราโทรไปสอบถามธนาคารมานะครับ ว่าโดนหักไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาจำนวนเงินนั้นมากรอกตรงข้อนี้ให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน่วยของยูโรนะครับ ให้ท่านกรอกจำนวนเงินตามสกุลเงินยูโรนะครับ จากทางธนาคารเท่านั้นนะครับ ต้องสอบถามอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ ห้ามคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเองเด็ดขาดนะครับเมื่อท่านกรอกเข้าไปเสร็จสิ้นนะครับ ก็ให้คลิกที่ Submit นะครับ ทีนี้ถ้าถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ทันทีนะครับ หากไม่ได้ทำผิดขั้นตอนไหนนะครับทีนี้นะครับก็ลองกันดูนะครับ ลองใช้ดู เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านสอบถามในเรื่องการ add credit or or debit card มาเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่จะทำผิดกันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ที่ทำผิดก็คือว่าทาง Skrill นะครับ ได้ทำการ random หักเงินจากบัตรเรานะครับ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของบัตรของเราจริง ๆ นะครับ ทีนี้ถ้า เราไปทำการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนเองเนี่ยนะครับ มันจะไม่ตรง rate ไม่ตรงกับทางธนาคาร นะครับ ไม่ตรงกับทางธนาคาร นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโทรไปสอบถามธนาคารเท่านั้น นะครับ ให้ได้จำนวนเงินที่ถูกต้องทุกจุดทศนิยมนะครับ เพื่อนำมากรอก นะครับ มากรอกลงข้อนี้นะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของบัตรจริงนะครับ เราก็จะสามารถโทรไปสอบถามได้นะครับกับทางธนาคาร เมื่อกรอกถูกต้องก็จะสามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ก็ ยังไงก็นะครับ หากท่านใดนะครับ ยังไม่มีบัญชี Skrill นะครับ ท่านก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับ จากทางลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ